ดิมาดิมาดิมาเห็นผมแล้วดิมา โชว์หน่อยข้างหน้าปะ
ล่างว่ะล่างล่าง
ทาง ตรงล่างตรงล่าง
ทางนี้มันดิดเมาส์ข้างล่าง
ดิเมาไม่ดิเมาต้องชกดิเมาต้องชก ดิมาต้องชก
สเปซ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 
จะรับเตาอีทแล้ว
สเปซชูเช็คโอซีเช็คโอซีฟูเช็คโอซีฟูเช็คโอซี ฟูเช็คโอซี รอรอรอ
โตมาโตมา
มาเดินอีเดินไปเดินอีไปเดินอีไปไม่เอาผมไม่ชอบมุมนี้เดินอีไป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  เดินอีไปแล้วโฮตรงนี้นะโฮตรงนี้นะ โอเค รอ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 แล้วลูกน็อตลูกน็อตน้อยเก่งใน5 4 3 2อีกเกนลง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  โอเคใครอีไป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  ใครอีไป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 เตรียมเตรียมเตรียมมันลุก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 แล้วมันลุกแล้วลุกแล้วเตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ
ลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกแล้วเตรียมเตรียม
เดมอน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 เปิดเดมอนเปิดเดมอน
มา
หิวเพื่อนหน่อย
ฮิวอัพในจูฮิว
ฮิวฮิวอัพในจูฮิวอัพในจูฮิวอัพในจูแล้วเดินเวทมาเดินเวทมาเห็นแผงหลังไหมเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเกตใน5 4 3 2 1อุ้ยเขาลงไปเลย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  โอเค สวยสวยสวยพระตายเดินใครเวทไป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 มันลุกแล้วเตรียมเตรียมเตรียม
โตมาขวา
เตรียมนะเตรียมนะใครเวทไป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  ใครเวทไป มียังมียังเลียมเบรกมียังเลียมเบรกมียัง
10 วิครับ10 วิ9 วิ
โอเค โอเคมาเดินอีมาเดินอีมาเดินเดินอีมา
เขาจะตายหมดแล้ว
เดมอนเดมอนเดมอนรับหน้าเดมอนรับหน้า
เร็วเร็วมาแล้วลูกเสาลูกเสาลูกเสาอีกเกตไหน
ออกแหลกออกแหลก
5 4 3 2 1ลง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  เฮ้ยสวย มา
หาเพื่อมาให้เจอนะ8.3นะเพื่อมา
มันจะรีบแล้วมันน่าจะรีบมันรีบมันรีบ
รีบรีบรีบ
ซ้าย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 ตามซ้าย
ไล่เลยไล่คันเลยไล่คันเลยเก็บของด้วยไล่คันเลยเก็บของด้วย
อันโลฟอแพงมาก
เอ้ยเพิ่มมาตายไหมเมื่อกี้
เปิร์มารู้สึกจะออกมาทางขวานี่
ปิงไหมปิงไหมมีใครตามอยู่บ้าง
โอเคโอเค
เดโมซี มันเดินลงเอาโพส
ผลดีมาเห็นผลดีมาเห็นผลดีมาเห็นผลดีมา
มันโฮในเอาโพสครับ
เคลียร์มาเคลียร์มา เคลียร์มาไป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  มันโฮเทอรี่เหรอ
โฮเอาโพสอยู่อยู่เอาโพสอยู่
โฮใต้เอาโพส
โฮโชว์เอาโพสอยู่
เปิดแววโพสละ ระวัง
คุณเบสล่อเกนหน่อย ระวัง over the wall ระวัง over the wall นะ โฮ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 
น่าจะไม่ได้นะพี่คอมมันระยะใกล้จะหมด
อะไรนะขออีกที
ไม่ระยะใกล้เกือบหมดเลยระยะใกล้
รับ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 
แล้วพุทมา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 พุทโชว์เลยพุทโชว์เลยใจหัวไหนใจหัวไหน หัวใจแล้วเกียรตินะโชว์ใน5 4 3 2 1ลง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 สวย
สวย
สวยสวยสวย
แล้วเวทมาเวทมาเวทมาแล้วเวทมาเวทมาน่าจะรีบแล้วอ่ะเอ้ยยัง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 ถ่ายมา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 
รีบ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 
รีบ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 
ขอด้านล่างขอด้านเมด้านล่าง
ค่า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 
ตอนนี้ขวาตอนนี้ขวาเลย
ฟรีคอครับฟรีคอฟรีคอ
ไปทางนี้ก็ได้นะคุณเอ็มตรงโชว์
ทางไหน
เหมือนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเว้ยคุณเอ็ม
ผมจะคัด
มัน
เห็น
ฟัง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 ผมจะคัดเราบับเบิ้ลหมดจับได้จับ
เช็คฟูดยัง
จับได้ปะคุณเบส
ได้
จับแล้วเกตใน5 4 3 2 1ลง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 เอ็งเกต
หลังดิดเมาส์หลังดิดเมาส์หลังดิดเมาส์วัน
ดิดมาแล้วดิดมาแล้ว
ดิดเมาส์นะมันดิดเมาส์นะ
ปัดปัญหาไปน็อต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 เชฟฟูดโอซีเชฟฟูดโอซีปัญหาไปน็อตเชฟฟูดโอซีเชฟฟูดโอซี
รับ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 ข้างหน้ารับข้างหน้ารับข้างหน้า
รับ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 
มามามาตาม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 มาไหลมาไหลมา
มามามาเหยียบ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 มาเวสเหยียบมาเวสเหยียบมาเวสเหยียบมาเวส
โดนเจอยู่
มาเมียเมีย
บุ้ยบุ้ยเรา
และ แล้วมองผมเอ็งเจ็ดใน5 4 3 2 1ลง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 
รอรอรอ
ขึ้นขึ้นน็อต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 ใครน็อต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 ไปใครน็อตไปใครน็อตไป
สเปซหน่อย
ใครน็อตสเปซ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 
เดมอนเดมอนเดมอนเปิดเปิดเดมอนขึ้นเลยเปิดเดมอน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 
สวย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 แล้วเดินเดินอีทมาเดินอีทมาเดินอีทมาผมขอ5วิเดินอีทมาเดินอีทมาผมขอ5วิแทงหลังมันพามันเอ็งเกตใน5 4 3 2 1ลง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 โอเคโอเคโอเคใครนอนไปใครนอนไปใครนอนไปทะลุเวสมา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 อย่าให้มันเหยียบ พีดับหน่อยเตรียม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 เด็บเด็บยัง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 ขอ7วิขอ7วิ7วิ7วิ
เดมอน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 รับเดมอนรับเดมอนรับ
เดมอนรับเดมอนรับ
สวยสวยสวยแล้วเอ็งเกตสวนเอ็งเกตสวนใน5 4 3 2 1ลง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 บิ๊กแคปบิ๊กแคปสวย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 
สวยสวยสวย
ตายตาย
คิวดับเบิลตาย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 เอาพาไม่ตายสเปซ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 
ชาขึ้นบนที่ชาขึ้นบน
สเปซไว้สเปซไว้สวย
สวยสวย
ตาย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 
รอเดมอนรอเดมอนรอเดมอน
สเปซหน่อยเขาเมียนะสเปซหน่อยเขาเมียนะ
เขามาเติมเพิ่มเขามาเติมเพิ่ม
เดมอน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 รับเดมอนรับเดมอนรับหน่อย
มาแล้วสวนเอ็งเกตใน5 4 3 2 1ลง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 
หัวแข็ง
ก่อนเลย
ล่างลงล่างลงเสา
สเปซต่อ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 ขึ้นน็อตไปขึ้นน็อตไปเราขึ้นน็อตไปใครน็อตไปใครน็อตไปใครน็อตไป
พาไปพาไป
ใครน็อตไป
เห็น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 
สเปซสเปซสเปซด้วยใครน็อตไปสเปซด้วยใครน็อตไปสเปซด้วย
ขาขวา
สเปซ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 
คอลเลอร์ในเรา
รอเดมอนเอ้ยคอลโลมันอยู่ทางน็อตระวังทางน็อตอะระวังนะ
สเปซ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 
ลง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 
เด็บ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 มามาแล้วเอ็งเกตสวนนะเอ็งเกตสวนใน5 4 3 2 1พัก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 
อยู่เสาอยู่เสา
พี่เอ็มบอกทีนะพี่
ขึ้นน็อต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 
บอกทิศด้วยเอ็ม
ขึ้นน็อตขึ้นน็อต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 ใครน็อตมาใครน็อตมาใครน็อตมากลางจูให้กลางจูให้ ใครน็อตมาใครน็อตไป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 
เริ่มอยู่ในเรานะ
ใครน็อตไปเตรียมเตรียมเตรียม def เตรียม def นะเตรียม def นะมันจะ engage แล้วนะมันจะ engage เอ def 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 heal up heal up heal up กลางจูกลางจู heal up กันหน่อยกลางจู heal up กันหน่อย แล้วเห็นอีทไหมเห็นลูกอีทนะลูกอีทนะลูกอีทนะ แล้ว engage east engage east ใน5 4 3 2 1ลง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 
โดนเจโดนเจโดนเจ
โอเค ต่อ engage ต่อไปลงตาม perma นะ
เพิ่มมาแตก
space space space
เพอร์มาตายเพอร์มาตายเพอร์มาตาย
space space ไว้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 
มันอยู่เวนนะเห็นนะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เตรียม def นะเตรียม def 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 พาแล้วเหลือปะพาแล้วเหลือปะพาแล้วเหลือปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่
กลางจูกลางฮิวในจูฮิวในจูแล้วลูกอีทลูกอีทนะลูกอีทนะ engage east ใน5 4 3 2 1
เจเจไว้เหี้ย
ไม่อ่าน
นิดเดียวนิดเดียว
มามามา space space ไว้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 ทีนี้ผมจะ fake นะคาวิ่ง
จะหมดแล้วเอาหน่อย
engage ตามคาวิ่งนะต่อไปอ่ะ space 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 เตรียม def เตรียมเตรียม def เตรียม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 ยัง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 เตรียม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 ระวังระวังระวังมันจะ engage แล้ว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 เล็บ def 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 def
จริงจริง
ผม fake ผม fake ผม fake นะ
เห็นปะเห็นปะ
engage ใน5 4เอ้ยไม่ไม่ไม่ engage นะผม fake นะผม fake นะ fake ใน5 4 3 2 1 fake สวยอ่ะแล้วสวยแล้วต่อไป def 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 def
เติร์
แล้วลูกนอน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 นะนอนมงกุฎมงกุฎมงกุฎ engage มงกุฎใน5 4 3 2 1ลงลงลง โอ้โหไม่มี perma รีเกียร์หน่อย perma รีเกียร์หน่อย space ไว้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  perma รีเกียร์หน่อย def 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 ฮิวอัพในจูไว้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  damage โอเคแล้วลุกลุกอีทลุกอีทอีทอีท engage ใน5 4 3 2 1อีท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 
เกมแม่งเก่งมากเลยว่ะเหี้ย
ฮิวในจูไว้ฮิวในจูไว้ฮิวในจูไว้ ยังขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง space นะ space นะ space นะ space ไว้นะ space ไว้นะขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง space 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 มันเหยียบในเราแล้วมันเหยียบในเราแล้ว def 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 ระวัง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  def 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 มาแล้วลุกลุกอีทไว้ลุกอีทไว้ลุกนอนลุกนอนนอนนอนผมนะ engage ใน5 4 3 2 1ลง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  รีบเลยรีบเลย space รีบ space รีบ space รีบ
เกมแม่งโคตรเก่งเหี้ย